กรมอนามัยก็ได้มีการออกประกาศนะครับ เรื่องการนำใบกัญชามาใช้ในการทำประกอบ หรือปรุงอาหารในสถานประกอบกิจการอาหาร ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2565 นะครับ ซึ่งสถานประกอบกิจการอาหารเนี่ยจะหมายรวมถึงตลาด สถานที่จำหน่ายอาหาร
อืม ครับ
สถานที่สะสมอาหาร
อา
และการจำหน่ายอาหารในที่หรือทางสาธารณะ อย่างเช่น
อืม
แผงลอยที่เขาตั้งใช่ตั้งตามข้างทางใช่ประมาณนี้เป็นสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยก็คือจะมีการควบคุมนะครับ
แผงลอยต่างๆข้างทางอืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ทุกสถานประกอบการเนี่ยจะต้องแสดงข้อมูลปริมาณการใช้ใบกัญชาเป็นส่วนประกอบต่อรายการอาหารด้วย ให้ผู้ที่จะมารับประทานเนี่ยได้ทราบด้วย ซึ่งกรมอนามัยครับก็ได้มีข้อแนะนำนะครับในการใช้กัญชาประกอบอาหาร ถ้าหากเป็นเมนูที่เป็นของทอดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แนะนำให้ใช้ใบกัญชาสดประมาณ 1-2 ใบต่อ 1 เมนู หรือว่า 1 จานนั่นเอง หรือว่าถ้าหากเป็นอาหารประเภทผัด หรือว่าประเภทแกงประเภทต้ม หรือว่าผสมในเครื่องดื่มเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้กัญชาใบสดเนี่ย1ใบสดต่อ 1 เมนู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำมาก็คือ ไม่ควรรับประทานเกิน 2 เมนูต่อวัน
อา
อาจจะเช้า 1 จาน เที่ยง 1 จาน
อาเย็นอีก 1 อา
เย็น 1 จานอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าเกิน
อาๆ
2 เมนูต่อวันนะครับ และนอกจากนี้ครับสถานประกอบการนี่จะต้องแสดงคำเตือนรายการอาหารที่มีการใช้ใบกัญชา ให้แก่ผู้บริโภคที่มีความเสี่ยง หากรับประทานอาหารที่ใช้ใบกัญชาทราบด้วย โดยอาจจะระบุในเมนูด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะระบุบนโต๊ะด้วยว่าอาจจะมีป้ายตั้งบนโต๊ะอย่างนี้ว่า
อืมๆๆ
เด็กและวัยรุ่นช่วงอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชา
ครับ
เช่น ขนมอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
สตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรไม่ควรรับประทาน
ครับ
หรืออาจจะเป็นข้อความแบบหากมีอาการผิดปกติ ควรหยุดรับประทานทันทีอะไรอย่างนี้ครับ หรือว่าผู้ที่มีความไวต่อสารเมา
อืมๆ
THC หรือสารต้านเมา CBD ควรระวังในการรับประทาน หรือว่าถ้าหากอาจจะเป็นคำเตือนแบบว่า
ครับ
อาจจะทำให้ง่วงซึมได้ควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลอย่างนี้ครับ ก็คือเราก็ต้องมาเตือนผู้ที่จะมารับประทานอาหารให้รับทราบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืมๆ อืม
แล้วนอกจากนี้ครับเนี่ยสมมุติว่าเราใช้ทำอาหารแล้วใช้ทำอะไรได้อีก
เครื่องสำอางอา
ใช้ทำเครื่องสำอางใช่ครับ พอใช้ทำเครื่องสำอางเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ก็ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง การใช้ส่วนของกัญชาในเครื่องสำอาง
ครับ
พุทธศักราช 2564 นะครับในการเอากัญชาเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วล้างออก ก็คือจะมีข้อห้ามก็คือ 1 ห้ามใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ในช่องปาก
อืม
อาจจะเป็น
สเปรย์อา
ยาสีฟันสเปรย์ดับกลิ่นปาก หรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาบ้วนปากอย่างนี้ห้ามใช้ใบกัญชามาผลิตนะครับ
อืม อืม
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้บริเวณจุดซ่อนเร้น
อืม
ก็คือต้องห้ามมีส่วนผสมของกัญชาด้วย
ครับอา
ครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ข้อห้ามที่ 2 ก็คือ เครื่องสำอางพร้อมใช้เนี่ยจะต้องมีสาร THC ปนเปื้อนไม่เกิน 0.2% อย่างที่เคยกล่าวย้ำกันไว้หลาย
อืม
ๆ ครั้งว่าถ้า THC เกิน 0.2% เนี่ยจะหมายถึงเป็นยาเสพติดแล้ว
คือยาเสพติดอา
นั่นจะผิดกฎหมายทันทีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการแสดงสรรพคุณบนฉลากหรือโฆษณาเครื่องสำอางอาทิช่วยให้ความนุ่มลื่นแก่ผิวบำรุงดูแลเส้นผมหรือหนังศีรษะ หรือว่าแต่งกลิ่นจากกัญชาหรือกัญชงเป็นต้นอย่างนี้ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขอบอก